ตอนต่อไปอะไรเนาะ
ขออนุญาตครับ
ครับ
หลักฐาน
หลักฐานแบบไหนพี่
น้อง
อ๋อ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 จับมือโอเคโอเคครับผมครับครับคือเขาเรียกว่ายังไงพี่
สัญญาใจครับ
สัญญาใจอ๋อคืออย่างน้อยไม่ได้หมดใจก็ได้ครึ่งใจอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ได้ร้อยก็ได้ห้าสิบอย่างนี้ใช่ไหมสัญญาใจไงอ๋ออ๋อครับผมครับครับโอเคเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะก็จังใดก็
ครับครับ ขอขออนุญาตอีกทีได้ไหมครับ ขออนุญาต
ขออนุญาตอะไรอีกครับ
ขออนุญาตนะ
โดย
ได้บอ
<laughs>
ได้บอ
ได้บ่
ได้อยู่
เออได้อยู่โอเคโอเคนิดนิดก็ได้เนาะโอเคโอเคอ้าวหนึ่งสองสามโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั้นอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็อ่าสบายดีเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนนั่นแหละอ่าสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพบกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินเปิดภาพมาก็จะตกมกตกใจเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอืมมันมืดในจักน้อยหั่นนะเนาะอันนี้ก็เป็นไฟแฟลชเนาะตอนนี้ก็อ่ามาหาทางผู้สาวโสดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นครั้งแรกเนาะเอาเอาสบายดี
สบายดี
ครับสวัสดีครับอืมอย่าบอกนะพี่ดีใจจนพูดอะไรไม่ออกเลยหึดีใจหรือว่าเขิน
ครับ ทั้งสองอย่างครับ
ทั้งสองอย่างครั้งแรกเป็นไงถามความรู้สึกพี่ก็แล้วกันตัวจริงกับในคลิปของน้องเหมือนกันไหม
ครับ เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะ
ตัวจริงสวยกว่านิดนึง
สวยกว่าเอาอีกละมียอกันอีกพี่น้องเอ้ยมียอกันเขาเรียกว่าปากหวานตัวจริงสวยกว่านิดหน่อยเพราะว่าต้องมาดูตอนกลางวันนะเนาะจะได้เห็นน้องแบบชัดเจนชัดเจนกว่านี้เพราะว่ากลางกลางคืนนี้แสงไฟมันไม่ค่อยสว่างไงเนาะแต่คนเราดูตอนไหนก็สวยนะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าสวยแล้วสวยทั้งกลางวันกลางคืนอันนี้ก็คือพาพาพี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาทางน้องเอ่อเบียร์พี่น้องเอ้ยน้องเบียร์บ่
โดย
เอ่อสาวลาวที่ว่าเพิ่นออกมาเปิดใจหั่นแหละเอ่อเราก็ตั้งโตนำบ่ทันได้มาเจอครั้งแรกนี่ก็อืมแบบว่าเพิ่นก็จัดชุดใหญ่ให้เลยนะอันอ่าทางอันหนุ่มใหญ่เพิ่นนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยแบบว่าจัดชุดใหญ่ก็คือคารมมาแหละเนาะมีใดๆก็ถังให้ถังให้ <laughs> ในของฝากของตอนเพิ่นก็สิเป็นปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่เซโน่แล้วก็เอ่อเป็นน้ำตาลเนาะแล้วก็น้ำมะพร้าวบ่หรือน้ำตาลสดมีแต่ของแบบยาดีหวัดทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยผู้สาวก็บ่สบายอีกเป็นหวัด น้องเบียร์ไปเฮ็ดงานคู่มื้อแม่นบ่
โดย
อืมเงินเดือนเท่าใดไปเฮ็ดงานน่ะ
สามล้าน
โอ้เงินเดือนสามล้าน
โดย
เออมีวันหยุดอยู่บ่
บ่มี
บ่มีมื้อหยุด
โดย
คันเราหยุดมื้อใดเขาหักเงินบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น เพิ่นหัก
อืมได้ยินว่าเฒ่าแก่ของน้องนี่เป็นคนเวียดบ่
แม่น
อยู่ลาวเรานี่ไม่ธรรมดานะพี่ลาวนี่มีเวียดนามมาแบบค้าขายมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็จ้างคนงานคนลาวด้วยนะมีเยอะมีเยอะนะที่ลาวอ่ะน้องเบียร์เป็นแนวใดเพิ่นมาครั้งแรกรู้สึกแนวใดตื่นเต้นอยู่บ่
ตื่นเต้น
ครั้งแรกเลยแม่นบ่
โดย
ที่ว่ามีแบบว่าหนุ่มๆหรือว่า เอฟ ซี นี่นะมาหา
โดย
ฮอดเรือนฮอดซานเนาะ
โดย
เป็นครั้งแรกเลย <coughs> หลายคู่หลายคนก็คิดบ่ถึงคือกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคิดบ่ถึงว่าบางทีก็สิเอ่อสิมาคอมเมนต์แบบว่าย้านย้านแบบกลางค่ำกลางคืนแล้วมาบ้านเฮาหั้นนะว่าเออจักหน่อยสิโดนจงโดนจับเด้อจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่เกี่ยวพี่น้องเอ้ยบ่ต้องย้านนะนะคือเฮามาแบบเฮามาถูกต้องหั้นแหละบ่ต้องย้านดอกก็แค่เอ่อเพิ่นบ่ให้นอนหรือว่าบ่ให้พักอ่าอยู่ในบ้านในเรือนชาวลาวถ้าเกิดว่าบ่ได้เป็นเอ่อสู่เป็นแฟนบ่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันหั้นนะอืมแบบเฮามาเที่ยวมายามนั่นนี่ก็เวลาไปนอนก็ไปนอนอยู่อ่าบ้านพักหรือว่าโรงแรมนะประมาณนั้นแต่ก็บ่ได้มีหยังดอกบางทีถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่หรือว่าถ้าภาษาบ้านเราเอิ้นว่ากองหลอนอิหยังนี่นะหมู่บ้านเพิ่นก็มาถามเพิ่นมาสอบถามถึงที่ไปที่มาซื่อๆดอกว่าอ่าไปจั่งใดมาจั่งใดมาแบบใดมาหาไผอิหยังประมาณนี้หั้นนะมาแต่ไสก็ถามซะนั่นแหละมันก็เป็นแบบว่าระเบียบระเบียบของหมู่บ้านหั้นนะเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้พี่น้องเอ้ยหลายคนที่ว่าบ่เคยเข้ามานะก็อย่าไปย้านอย่าไปกลัวเกินนะนะเนาะมันต้องไปย้านเกินดอกคืออันนี้เราก็แบบรู้จักกับเอ่อทางนายบ้านเพิ่นน่ะนะก็บ่มีหยังดอกบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยบอกเพิ่นแล้วบ่มีหยังน้องเบียร์เคยออกมาแบบเฮ็ดคลิปเปิดใจเนาะ
โดย
อืมเป็นแนวใดน้องจังว่าอยากออกมาเปิดใจอันนี้ถามตรงๆโลดได้
อืม โดย อยากมีผู้เฮ็ดผู้สร้างนำ
อืมอยากมีผู้พาเฮ็ดพาสร้าง
โดย
เอ่อน้องเบียร์น่ะมีพี่น้องจักคนทั้งเบิด
มีหกคน
หกคนแต่ตามที่บ่าวลาวรู้มานี่ว่ามีครอบครัวเบิดแล้วแม่นบ่
โดยแม่น
เหลือแต่น้องคนเดียว
โดย
อืมเพราะว่าแม่น้องก็เว้าว่าขนาดน้องสาวหลาน้องน่ะยังเอาผัวแล้วว่าซั่นบัดเหลือแต่เอื้อยบาดนี้เอื้อยบัดยังบาดนี้ก็บ่ได้เบิ่งอันนี้เฮาก็บ่ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกรณีที่น้องเพิ่นออกมาเปิดใจว่าอ่าน้องเพิ่น ได้เลือกแล้วก็ได้จำกัดอายุของหนุ่มๆที่จะทักเข้ามาจีบมาคุยแบบสิมาเป็นผู้นำของน้องหั้นบ่อันนี้เราก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้ติดตามแต่คนที่เบิ่งน่ะคือคนที่นั่งอยู่ข้างๆน้องหั้นแหละเขาเบิ่งอยู่ถามว่าเขาเบิ่งจักรอบพี่ดูมากี่รอบแล้วดูคลิปน้องเขาน่ะ
อ่าสอง
สองเหรอครับรู้เลยไหมใช่ไหมว่าน้องพูดอะไรบ้างในคลิป
ครับ
รู้อ๋อรู้ว่าพี่นี้อยู่ในกฎเกณฑ์ของน้องหรือเปล่าอายุอ่ะอายุ
ไม่ไม่รู้
อ้าวไม่รู้เอาตายแล้วบ้านนี้บ่ฮู้ว่าซั่น <laughs> เอาเลยน้องเขาบอกว่าเขาจำจำกัดอายุหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้นะ
เอ้า
จำกัดไหม
อ๋อ จำกัด
อ๋อ
จักจักปีฮอดจักปีจะเว้า
เขาบอกว่าห้าสิบลงมา
โอ้
อืม
เอาห้าสิบลงมา
อ๋อ
โดย
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เอา อ๋อยังได้อยู่อืมพี่ยังไม่ถึงห้าสิบใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เออยังได้อยู่ว่าซั่นโอเคนี่มันอยู่ที่เอ่อ
ความเข้าใจครับ
อยู่ที่ความเข้าใจแม่นๆอยู่ที่ความเข้าใจกันคนสองคน
ตัวเลขไม่ใช่ปัญหาครับ
ครับ
ความจริงใจเข้าใจ
ความจริงใจความเข้าใจ
การที่ดู
ความพอใจกัน
ครับดูแลให้ดีที่สุด
ครับน้องเบียร์ว่าแนวใดแม่นความเพิ่นบ่อยู่ที่ความเข้าใจกัน
โดยแม่น
พอใจกัน
โดย
เอ่อแล้วยิ่งมาเห็นหน้าเห็นตากันนี่มันแฮ่งแบบเฮ็ดให้เรานี่เกิดความรู้สึกแบบว่าพอใจกันเข้าใจกันมากขึ้นหั้นนะตรงนี้แม่นบ่
โดย
อืมน้องเบียร์รู้จักชื่อเพิ่นแล้วบ่ถามชื่อเพิ่นแล้วบ่
ยัง
เอ้าคือบ่ถามเพิ่นชื่อแนวใด
ชัยยุทธชัยยุทธ
โดย
พี่ชัยยุทธถามเพิ่นแล้วบ่เพิ่นมาแต่ไสฮู้อยู่
ยังบ่ได้ถามเพิ่นซ้ำ
นั่น ยังบ่ได้ถามอยู่
มาจากไทย
ก็ถามเพิ่นนี่ว่าเพิ่นมาจากไสหรือสิถามหลังไมค์บ่เพิ่นมาจากชุมพรมาจากประเทศไทยพุ่นแหละพี่ชัยยุทธลาวเป็นที่ว่าเป็นพ่อฮ้างนั่นแหละเป็นพ่อฮ้างแต่บ่เคยมีลูกนะ
โดย
ยอมรับในลาวอายุส่ำนี้แล้วยังบ่เคยมีลูกจักคนเลยลาวว่าแบบว่าก็บ่คิดเนาะก็บ่คิดนั่นแหละอืมแล้วมาคิดตอนอายุส่ำนี้แล้วอยากมีลูกบาดเนี่ยอันนี้เอาไว้กันเอาไว้คุยกันนั่นหลังไมค์ซะเนาะเรื่องส่วนตัวบางทีมันก็บ่สามารถที่จะว่าออกสื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นคุยกันหลังไมค์เองตอนนี้ก็มีแต่เราคุยกันเรื่องทั่วๆไปหั้นแหละเพราะว่าครั้งแรกอันนี้ก็ดีเนาะอ่าที่ได้มาหาน้องนี่ก็เป็นครั้งแรกของเพิ่นเป็นครั้งแรกของเราอีกนะขนาดอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าบ่เคยเจอกันกับน้องเบียร์ถามน้องเบียร์นี่รู้จักบ่าวลาวบ่บ่บ่เคยเห็น ถามบ่าวลาวรู้จักน้องเบียร์บ่ก็บ่ฮู้คือกันอีกมื้อน่ะเขามาฮอดนี่ยังมาถามหาเด้ไสเรือนน้องอันนี้อยู่ไสมาถามไอ้นงเด้ไอ้นงจังบอกเออนี่เด้นี่นี่นี่
อืม โดย
อืมเราจังแนะนำมานี่เฮาก็เข้ามาบัดนี้มาถามบ่าวเก้าบ่าวเก้าก็ว่าเรือนอยู่นี่แต่ว่าน้องไปเฮ็ดเวียกแล้วว่าซั่นเอ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสวะอยู่แถวโรงงานน้ำตาลเพิ่นว่าหั้นนะอืมกะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดเวียกก็บ่มีเงินเนาะบ่มีรายได้บ่มีเพราะว่าน้องมีภาระเด้ต้องไป
โดย
ตอนนี้อยู่ในเรือนจักคน
มีห้าคน
โอ้อันนี้สิถามภาระของน้องเบียร์นี่มีหยังแหน่ภาระของน้องที่ว่าน้องรับภาระตอนนี้
อืม มีรถแล้วก็อ้ายกับพี่นางอยู่คุกสองคน
ทั้งอ้ายทั้งพี่นางเลยบ่
โดย
โอ้เอ่อรถนี่คือต้องผ่อนทุกเดือนแม่นบ่
แม่น
อืมอันนี้คือรับภาระตรงนี้
โดย
อืมโทษเด้ออ้ายกับพี่นางนี่ติดดนแล้วบ่
สองปีนี้
อืมสองปีเพิ่นตัดสินแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้ตัดสินอยู่
โดย
อืมอันนี้พี่เอ่อพี่รู้หรือยัง
ก็รู้จาก
อ๋อเพิ่งรู้ใช่ไหมที่น้อง
จากคลิป
อ๋อที่น้องพูดไปในคลิปเนาะ
ครับ
อ๋อครับครับพี่น่าจะศึกษามามาดีกว่าผมอยู่แต่ผมไม่ได้ศึกษาอะไรเลยผมมาถามตรงๆเลยอืมก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยมันอยู่ที่ความเข้าใจกันระหว่างคนสองคนนั่นแหละเนาะก็คือทางพี่เขานี่ก็ถามว่าพี่เขามีข้อเสนอหยังมาให้น้องบ่ก็มีเนาะเพิ่นก็มีนั่นแหละแต่อันนี้เพิ่นก็ไปเสนอกันอยู่หลังไมค์ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าที่มามื้อนี้เพิ่นก็ได้คุยกับแม่ของน้องไปแล้วนะอืมคุยกับแม่ของน้องไปแล้วและได้ยินมาแว่วๆว่าเพิ่นนี่สิให้น้องออกจากงานตรงนั้นและเราสิดูแลเองว่าว่านะเว้าส่ำนั้นแหละเว้าส่ำนั้นพอพี่น้องบ่ต้องหยังไปหลายอีกอืมพอเงินเดือนสามล้านอยู่ก็ดีสามล้านก็สิตกอยู่ประมาณโอ้ยเท่าใด หกพัน บ่เกิน หกพัน ดอกพี่น้องเอ้ยบ่เกิน หกพัน บาทสามล้านนะอ่าสามล้านกีบหั้นนะแต่ว่าตรงนี้พี่เขาน่าจะดูแลได้ดีกว่านั้นนะใช่ไหมครับ
ครับ
เออพี่ต้องให้มั่นใจหน่อยพี่ต้องดูแลให้ดีกว่านั้นถ้าเกิดว่าน้องเขาตกลงเขาตกลงแล้วเขายอมรับได้เราก็ดูแลเขาได้ดีกว่านั้นอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าว่าน้องเขาบอกว่าเออค่อยเป็นค่อยไปหรือว่าดูกันไปก่อนเออก็ค่อยว่าอีกเรื่องหนึ่งหรือถ้าน้องก็ถามว่าพี่นะมีอะไรที่จะมาพิสูจน์ว่าจริงใจกับน้องเขาแค่ไหนจะดูแลน้องเขาแม่เขาครอบครัวเขาได้แค่ไหนแค่นั้นแหละสิ่งที่พี่ต้องพิสูจน์ เนาะ
แล้วแล้วจะพิสูจน์ยังไงครับ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปพิสูจน์กันทีหลังก็แล้วกันเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ซ้ำนี่แหละเนาะก็บอกว่าอย่าลายใหญ่ห่างเนาะอ่าเป็นครั้งแรกที่ว่า อ่าพี่ชัยชัยรัตน์
ชัยยุทธครับ
ชัยยุทธว่าไปแล้วบาทนี้ขอโทษครับขอโทษครับ <laughs> พอดี ไอพี่ ชัยรัตน์เนี่ย
ชัยยุทธ
ไม่ไม่ไม่ ไอพี่พี่ชัยยุทธคือพี่ชัยชัยรัตน์เนี่ยเขามาหาผมก่อนหน้านั้นแล้วผมเลยติดชื่อเขาติดปากประจำเลยมันชัยเหมือนกันไงครับอืมก็เลย
อืม
ออกแต่ชัยรัตน์ชัยรัตน์อยู่นั่นแหละ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถ้าเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเนาะถ้าเบิ่ง ถ้าชมนำกันตอนต่อไปอะไรเนาะว่า
ขออนุญาตครับ
ครับ
หลักฐาน
หลักฐาน แบบไหนพี่
น้อง
อ๋อ อ๋อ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 จับมือโอเคโอเคครับผมครับครับคือเขาเรียกว่ายังไงพี่
สัญญาใจครับ
สัญญาใจอ๋อ คืออย่างน้อย ไม่ได้หมดใจก็ได้ครึ่งใจอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อไม่ได้ร้อยก็ได้ห้าสิบอย่างนี้ใช่ไหมสัญญาใจไงอ๋ออ๋อครับผมครับครับโอเคเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะก็
ครับครับ
จังได๋ก็
ขอขออนุญาตอีกทีได้ไหมครับ ขออนุญาต
ขออนุญาตอะไรอีกครับ
ขออนุญาตนะ
โดย
ได้บอ
<laughs>
ได้บอ
ได้บ่
ได้อยู่
เออได้อยู่โอเคโอเค นิดๆก็ได้เนาะโอเคโอเคอ้าวหนึ่งสองสาม โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั้นเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่นี่ก็ อ่าหนุ่มๆที่เข้ามานำหลังนี่อ้อยังสิว่าได้ได้เนาะยังสิกล้าอยู่บ่พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะอันนี้ก็ดีแล้วแต่น้องเพิ่นสิตัดสินใจเนาะถ้าเกิดว่าหนุ่มๆสิทักเข้ามาแบบว่าอยากมาจีบมาคุยน้องหั้นนะพี่มันมันมันก็มีนะ อ่าคนที่เขาหวังดีกับน้องนะมันก็มีนะอันนี้คือเราพูดกันตรงๆเนาะ ก็จะบอกว่าเอ้ยน้องก็ดูเขาดีๆก่อนนะอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปตัดสินใจเนาะให้ดูเขาก่อนไม่ใช่ว่าให้ดูเขาก่อนว่าเขามายังไงเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคนที่เขาหวังดีกับเราอ่ะใช่ไหมอืม
ครับถูกถูก
ว่าพี่เขาเป็นคนดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วเขามายังไง อ่า เขาไม่มีอะไรแฝงอยู่หรอกมันมันก็มีเยอะนะพี่ ใช่ไหม
ครับ
โอเคถ้าถ้าเกิดว่าพี่กับน้องสมหวังเนี่ยนะ เพราะว่าช่องผมนี่ปังแน่นอนเลยคลิปนี้ปังพี่ ปังแน่นอนเลยอืม เพราะว่าจะมีงานเขาเรียกว่า งานอะไร งาน งานมงคลเนาะเอองานมงคลถ้าเกิดว่าคู่บ่าวสาวหรือว่า สาวลาวบ่าวไทยเขาสมหวังอย่างนี้มันก็ต้องมีงานแบบว่า มงคลหรือว่างานอะไรขึ้นนะพี่ ใช่ไหม
ครับ
มันก็ดังเลยทีนี้อืม ก็จะมีคู่ของพี่เนี่ยเป็นตัวอย่างให้หนุ่มๆสาวๆที่ออกมาเปิดใจหาคู่ว่ามีคู่นี้ที่สมหวังอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาได้แต่มันก็มี ไอ้พวกที่คอมเมนต์น่ะมันก็มีทางดีและทางไม่ดีนะพี่มีทางบวกทางลบเนาะก็แล้วแต่เขาเนาะก็แล้วแต่มุมมองของใครของมันเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคครับผมจะได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณที่เขาเพิ่งมาส่ง <laughs> แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเบียร์เด้อเนาะขอให้สมหักสมหวังเด้อน้องเด้อ
โดย
อันนี้ก็คือเรื่องของอนาคตเนาะน้องเนาะเฮาบ่ฮู้มันสิเป็นจั่งใดเนาะ
โดย
ถ้าเกิดว่าน้องมั่นใจมันก็น้องก็บ่ฮู้ว่าอนาคตน้องสิเป็นจั่งใดหั้นนะแล้วก็คู่ชีวิตของน้องสิเป็นจั่งใดหั้นนะถ้าเกิดว่าพี่เขาคนนี้นะพร้อมที่จะเออมาเป็นคู่ชีวิตของน้องหรือว่าเป็นเนื้อคู่ของน้องก็ขอให้แบบว่าฮักกันไปดนๆแล้วก็ขอให้เขาดูแลแล้วก็เอาใจใส่น้องหั้นนะเนาะก็คือมีความจริงใจต่อกันอิหยังประมาณนี้หั้นนะเนาะโอเคโอเคเอาสบายดีสบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ